ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่ น่ะ น่ะ
นี่เนาะอ๋อ
มันแข็งนะ
แข็งบ่
แข็ง แข็งคือก้อนดินนี่ ชุบก็บ่ไป
อืม
ชุบก็บ่ไปแน่นติ้งนั่นน่ะ มันเวลามันเจ็บก็เจ็บคือมันดิ้นมันตีมันนี่
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวแสนก็อยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไปทางใดเนาะบ่าวแสนก็อยู่เรือนมาฉีดวัคซีนเนาะมื้อนี้เราก็สิไปเยี่ยมยามเบิ่งพี่เอื้อยของบ่าวแสนเนาะ บ่าวแสนก็รู้ข่าวมาว่าเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นพยาธินั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นพยาธิป่วยเนาะป่วยเป็นพยาธิ ก็พยาธิหยังก็บ่รู้เนาะบ่าวแสนก็ยังบ่รู้ยังบ่ได้ถามเรื่องราวรายละเอียดของเพิ่นเนาะ ก็ได้ยินแต่ข่าวก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นพยาธินั่นแหละป่วยเนาะ บ่าวแสนก็ยังบ่รู้เรื่องราวรายละเอียดก็ ไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นเป็นจั่งใดกันเนาะ โอเคเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะสิเข้าไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นกันเลยเนาะว่าเพิ่นเป็นหยังกันแน่เนาะ ก็เฮาก็มากับบ่าวจิตคือเก่ามื้อนี้ก็พ่อแม่เนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
โดย สบายดี
อืมสบายดี
ไปดี
โดยโดยชื่อหยังก็
ชื่อถอน
ชื่อทอนบ่
แม่นแล้ว
อ๋อโดยโดยอันอ้ายเด้อ
ชื่อบุญมี
บุญมีบ่ อันเอื้อยอายุจักปี
สามสิบสาม
ห้าสิบสามบ่
แม่น
อ๋ออ้ายเด้ซะ
สามสามเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดปีบ่ เออ อันเป็นจั่งใดเรื่องราวของเอื้อยเป็นจั่งใด
ไอ้กวดว่าเป็นก้อนทั้งมดลูก
ไป
กวดเพิ่น
ไปกวด
ก้อน ทั้งลูกให้เวลาไปไปผ่าออก
อ๋อเพิ่นให้ไปผ่าบ่
เอออยู่ไปผ่าอยู่แข็งมาไปผ่า อยู่ไปมามากินยาไปไข้แน่อยู่ไป
อืม
อยู่ไปอยู่ไปเรื่อย
โดย อันสาเหตุแรกๆอันแรกๆอันทำอิฐอีหลีน่ะเป็นหยัง
แต่บิดอีดอนน่ะเจ็บแอว
โดยโดย
เจ็บแอวนี่มันจองให้ท้องน้อยนี่ มันก็เข่งท้องน้อยนี่ก็ เจ็บแอวว่าเป็นหันเป็นนี่ชื่อว่าเป็นนั่นลูกนั่นนี่ชื่อชื่อว่ายามากิน
อา
ที่ยามากินมันเช้าก็พออยู่ไป
โดยโดย โดย
อยู่ไป ไปเรื่อยแหละมันหมดยักษ์คมเห็ด
วันนี้ไปหาหมอบ่บัดนี้
หาหมอบัดนี้
อา อันไปตรวจจักเทื่อแล้ว
โอ้ยหลายเทื่อเลย ถึงมาจักก็เบ้าเลย ไปหมออยู่อัน หมอเมืองกับเธอนึง
คลินิกอืม
คลินิกเนี่ยสองเทื่อ
อืม
ไปหมอคุมสองเทื่อ
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าเป็นหยังอะ
มันเบ้า
ลูกปั้นเบ้าบ่
แมน บัดมาอยู่มาตามอันอันหมอเมืองอันเพิ่นว่าตุก่อนถึงบ่ลูก
ก่อนเทิง
มันก่อน
ก่อนเทิงมดลูกติ
แม่น ไปไปพาออกเพิ่นว่า
อืม
อืมห้องหมอห้องหมอแขวง
หมอแขงเพิ่นให้ไปเบี้ยง
อ๋อ
แต่ยังบ่มีเงิน มาหากู้หา
อยู่โรงหมอแขวงนี่เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นไปเวียงบ่
แม่น
อันแล้วบัดนี้ โรงหมออยู่แขวงนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นผ่าตัดบ่ได้บ่
แม่น
อืม
เฮ็ดบ่ได้
เพิ่น เพิ่นกวดมันจะแจ้งเพิ่นย้านเป็นมะเร็ง
ผลกวดมาบ่ตรงกัน
อ๋อ
เป็นอันนั้นแหละ มัน
แต่คือเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหนังสือให้ไปเวียงพู้นแม่นบ่
หนาวลูก
เยอะเพิ่นยังบ่เฮ็ดเลย
บ่ได้เฮ็ดบ่
ยังอยู่
แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นแนะนำให้ไปเวียงแม่นบ่
ยังบ่มีเงินแหละ
เออบ่มีเงิน
เพิ่นเป็นแนะนำให้ขึ้นเวียง
บ่มีเงินมามาหากู้หายืมเอื้อยน้องแล้วบ่มีเงิน
อ๋อ
มันบ่มี
อืมก็คืออยากอยากไปอยู่แม่นบ่
อยากไปแหล้ว
มันเป็นมาแต่โดนแล้วบ่นี่
อันนี้มันเจ็บอัน
แต่เดือน
แต่เดือนสองเดือนสามแล้ว รู้จักว่าเจ็บเอวนั่นอันนี้ดำหน้ามันขามันใหญ่ดำหน้าอันนี้นี่หาใกล้นี่แล้ว
บอกเพิ่นได้ไป
ได้สองเดือนบ่ย
โรงหมอแขวงนอนสองคืนสามคืนแหละเพิ่น
มันหมอแข่งชอบสองพื้นเฮ็ดบ่ได้สามพื้นเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ ปะบ่ได้
เนาะ
ซุมื้อนี้รักษาแบบใดแหน่ซุมื้อนี้
คือมื้อนี้นะ
โดย
ว่าไปเป่าไปพ่นนี่แหละคือมื้อ
อ๋อคือแบบบ่ได้กินรากไม้รากหยังนำบ่กินรากไม้บ่
กิน กินหางไม้กิน
ก็คือรักรักษาแบบแบบพื้นเมืองนำแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ป่วงไปแน่อยากดีอยากเช้า
กินรากต้มรากไม้รากตอกไปหั้นแหละเนาะ
<laughs> เติมหางไม้ตกว่าเด็กน้ำ
อืม
ง่วงอย่างเอาไม่ใช่กินอยากดีอยากเช้า
ท้องไข่ ไข่อันนั้น
ท้องมันไข่มันแข็งแล้ว
ท้องไข่บ่เดี๋ยวนี้
ท้องไข่ท้อง
อ๋อ
ท้องมันแข็งท้องน้อย
หากไปหาหมอเพิ่นน่ะคันว่าปาดน่ะสิเซาบ่ผ่าตัดผ่าหยังเซาบ่
เพิ่นบ่ได้บอกว่าปะได้เลยอะสิ
เพิ่นว่าปาดบ่ได้บ่
เพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มีแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ ตะบิดตะบิดถ้าไปตะบิดน่ะว่าเฮ็ดได้ แล่นต่อเรื่องไปเลยนั่นอาจสิได้ปาดอันว่ามือมันจันทร์มือมันค้างมือมันจันทร์มือมันทิศเพิ่นว่า บัดเราไปนอนได้ก็ต่อเรื่องไปได้ก็เฮ็ดบ่ได้บัดเพิ่นกวดมาหลายแล้วเฮากวดได้อันนั้นแหละ เฮ็ดบ่ได้สิ เพิ่นกวดน่ะ
มีแต่ว่าบ่ได้บ่
เฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าน่ะ
เฉพาะอยู่บ้านเรานี่บ่หรือว่าเฉพาะอยู่บ้านเฉพาะอยู่โรงหมอแขวงบ่เพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้
อืมโรงหมอแขวง
หมอแข่งก็เฮ็ดบ่ได้หมอกลุ่มก็เฮ็ดบ่ได้
เพิ่นคือแนะนำให้ไปเวียงอย่างเดียว
ให้แนะนำให้บีเบียงยังแต่ค่าแต่เบียงยังบ่ไป
ก็คือยังบ่ได้ไป เวียงยังบ่ได้ไปแม่นบ่
ยังบ่ไปยังบ่มีเงิน
บ่มีเงินไป
บ่บ่มีเงิน
อ๋อ ค่าใช้จ่ายนี่หลายบ่ถ้าไปเวียง
จักได้เพิ่นว่าว่าสี่แสนผู้หนึ่ง
อันเฉพาะค่ารถบ่นี่น่ะ
ค่ารถ
อ๋อ สี่แสนแต่ว่าแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนั้น
เออ ค่าแพทย์ค่าหมอยังบ่จัก
เราเราบ่รู้จักแม่นบ่ว่าสิเสียหลายปานใด
แม่น มันยังบ่จักค่ารถค่ารางนั่นผู้หนึ่งสี่แสน
อืม
ไป
เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เป็นพี่เอื้อยของบ่าวแสนเองนี่แหละเนาะ บ่าวแสนก็กำลังรู้นี่แหละเพิ่นก็รู้มาจากพ่อของบ่าวแสนนี่แหละแต่ก่อนบ่าวแสนก็บ่รู้จักหรอกว่าเพิ่นเพิ่นเป็นโรคนี้เนาะ
อืม
ก็เราก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่แต่ว่าหากแบบว่าบ่ได้ค่อยไปมาหากันหั้นนะ
นอนอยู่นอนเรือนนี่แหละว่าโอ้เบิดบังแล้วบ่วะ
อืม
เจ็บไหห้องท้องแตกอยู่นั่นติ
อืม
เจ็บก็นอนคดไปแล้วขึ้นไปเปิดหมออัน
เจ็บบ่
เจ็บเด้เวลามันขึ้นมันขึ้นเจ็บหูมันขึ้นมันเจ็บหูคือลิ้นบึ้มคืออวยคือท้องอวยแล้วคือบ่ได้บ่ว่าง่ายคือลูกเฮาตีงนี่เด้
อ๋อใช้ใช้ปืนเปิดให้เพิ่นเบิ่งอยู่ให้เพิ่นเบิ่งนำกันเนาะ
จักข่อยนอนบ่ค่อยสิเห็น
เลยเลย
จักข่อยบ่นอนบ่เห็น
ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เด้ น่ะน่ะ
นี่เนาะอ๋อ
มันแข็งนะ
แข็งบ่
แข็งแข็งคือก้อนดินนี่ชุบก็บ่ไป
อืม
ชุบก็บ่ไปแน่นติ้งนู่นน่ะมันเวลามันเจ็บก็เจ็บคือมันดิ้นมันตีมันนี่ท้อง
อัน
บุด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 
เดี๋ยวนี้บ่ได้เจ็บบ่นี่
บ่เจ็บเดี๋ยวนี้บายก็พอได้เดี๋ยวนี้นะ
อืม
มันเข่งเล็กน้อยเฮานอนก็เข่งเวลามันขึ้นน่ะมันเจ็บ
เออมันมันขึ้นเป็นบางช่วงบ่หรือว่า
บางช่วงมันขึ้นขึ้นนะลางมื้อมันก็ขึ้นลางมื้อมันก็บ่ขึ้น
อืมเดี๋ยวเราสิเอาผลตรวจให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะที่เพิ่นไปตรวจน่ะเนาะ
หมอ
แต่ละโรงหมอแม่นบ่
คุมแต่หมอคุมแต่
ตอนนี้โรงหมอกลุ่มบ่
อืม
อืมนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ใบตรวจเพิ่นเนาะแต่ว่าเราเบิ่งบ่ออกเนาะว่าเบิ่งเราก็เอาให้พ่อเราก็เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นผลตรวจของเพิ่นเนาะ
กวด
เอาเอาใบใหม่มา
หมอ
เอาไว้
แกงกอก
แก้งกอก
อืมนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็อีกโรงหมอหนึ่งอีกเนาะ
แกงกอกอืม
อ่าตัวนี้โรงหมอแก้งกอกบ่
แกงกอก
แก้งกอก
ก็ออกมาลักษณะแบบเดียวกันอยู่เนาะผลตรวจเนาะ
อันนี้โรงหมอแขวง
มันแข็งอันหลายๆนี่นะ
มันอยู่โรงหมอแขวงบ่นี่
อืมแขวง
อืม
อ๋อโธ่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่รู้ที่ชัดเจน
ยังบ่ฮู้ หยัง
อืม
อ๋อ
เฮ็ดหยังบ่ได้
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ผลกวดหยังมาบึ
ใบตรวจโอ้ย
นั่น
ตรวจมาตั้งเท่าใด ก็ยังบ่รู้ที่แบบชัดเจนว่าเป็นหยังกันแน่เนาะ
อืม
อืม
นี่แหละห้องหมอแขวง
อืมอันนี้โรงหมอแขวงบ่นี่ก็
หมอแขวง
นี่เนาะ อืม
น่ะเบิด
ไปนอนหลายคืนแล้วเดี๋ยวนี้นะนอนก็นอนนั่นล่ะ
ทาง ไปนอนโรงหมอแขวงสามคืน
ยาเข็มหนึ่งก็บ่กิน โอ้ยว่าเบิดปัญ
อืมเนาะจื่อจื่อจื่ออยู่บ่นี่
จื้ออยู่
คือ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เบิดปัญญาแล้ว
อืม
นี่เขาก็กวดนำส่งไข่ ปูไผ่นั่นกองเก่งอยู่นั่น
นี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าโธ่นี่ก็คือใบตรวจของเพิ่นเนาะ เบิดเท่าใดแล้วนี่
โอ้
สองหมื่นน่ะ
สองหมื่นปลายแล้ว
กู้ยืมเงิน
ฮะอันนี้ก็ยังกู้ยังยืมใจ
อ๋อก็คือยืมนำ
ยืมเออเออเนาะ
เอื้อยนำน้องแม่นบ่
แม่น
ป๊าโธ่
บ่มี
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ผู้จิขายข้าวข้าวก็เบิด
ข้าวก็เบิดเนาะ
ข้าวก็เบิด
ก็คืออยากไปอยู่เวียงหากแต่ว่าเราบ่มีเงินไปเนาะ
อยากไป
โดยๆ
แต่ว่าบ่มีเงิน จ้างรถจ้างลาก็แพง บักค่าหมอค่าหยังก็ยังบ่จัก
เราไปแล้วบ่รู้ว่าสิใช้จ่ายเท่าใดเนาะ
แม่น
อืม
ผู้เจ้าคือแต่เดียว
โดย
บ้าว่ะ จำหักกูยังกูกัน
ก็คือยังเหลือแต่เวียงหั้นแหละเนาะ
อืมยังเหลือแต่เวียง
โดย
จำหักยังกะ คืนว่ะจำหักสั่นกะ บิดไปว่ะเว้าสิได้ตัวเองกะ
อืม
<laughs> มันไปเบิดเลยเด้ไปใช่กะยังแต่เหลือแต่เวียงอ่ะ
เพิ่นก็ยังบ่รู้แบบยังบ่รู้ว่าพยาธิอิหยังกันแน่เนาะ
ยังบ่ฮู้ว่าเป็นญาติหยัง
ว่ายังก็แล้วก็ยังบ่รู้จักว่าสิผ่าตัดได้หรือบ่เนาะ
บ่จักเอาไปเวียงเพื่อไปเวียงกับ
ยังบ่รู้จัก
อืม
ยันไปไปก็เฮ็ดบ่ได้คือว่าหยังแหน่บ่จักจักบ่จักคือกัน ยังคือไปหมู่ผ่านมานี่ แต่ผ่านมายังแต่วิทย์เฮ็ดได้เล่นไปเล่นมาเฮ็ดบ่ได้
อืม
นอนก็นอนซื่อนอนนอนก็นอนหลายคืนซื่อ
ก็ ก็สู้ไปหั้นแหละเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
สู้ไปหั้นแหล้วต้องเซาหั้นแหละ
อืม
ถ้าคือมีผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่น่ะเอื้อยอยากให้เพิ่นช่วยเหลือหยังแหน่เอื้อย
ให้เพิ่นช่วยเหลือค่ารถค่าร่างค่าเงินคำนี่แหละมี
อ๋อโดยๆ
อิหยัง เบิดปัญญาเลยปืนหากู้หายืมกับเอื้อน้องก็ว่าบ่มี บ่จักความเฮ็ด
ก็คือไปหายืมนำพี่น้องก็เพิ่นบ่มีให้แม่นบ่
บ่มีให้ พูดสิขายข้าวเหล้าข้าวเหล้าเหล้าก็เบิดข้าวมีนะข้าว
ก็คือซุมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อั่นอ้ายก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
บ่บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ บ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่ละ
ก็คือมีแต่มีแต่แล่นนำเอื้อยแม่นบ่
แม่นเข้าแต่กันมากันพากันไปหันไปนี่แล้ว
อืม
แล้วก็ยังว่าพอได้เฮ็ดทานเฮ็ดหยังเนาะ
อยากดีอยากเซา
อืม
อืมอยากดีอยากเซาอยากดีพยาธินี่แหละ
เพิ่นสิไป
เจ็บปวดนี่
โรง
เพิ่นสิไปทางอื่นก็บ่ได้บัดเนาะ
เวียงจันทน์ก็ไปบ่ได้มันเงินคำบ่มี
อืม ไปบ่ได้ไปเวียงก็บ่มีเงินมีเงินมีคำโอ้
อ๋อคือ
นั่นแหละ
มีแต่เว้าคือสิท้ออย่างเดียวแหละตัวเอง
บ่มีเงินมีคำเจ็บเจ็บอยู่ก็
<laughs> ไห้เนาะนอนไห้อยู่ก็เจ็บ
มันเจ็บอะ
พูดไปอยู่ไสก็เจ็บก็ไห้อยู่ซื่อโอ้ยพูดไปหาแพทย์หาหมอก็
บ่จักความเฮ็ดอะ
บ่จักความเฮ็ด
เพิ่นหาหมอก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าว่าอันนั้นบ่
อือ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นแนะนำหยังแหน่ไปหาหมอก็
เพิ่นแนะนำให้ไปเวียงอย่างเดียว
ไปเวียกอย่างเดียวเนาะ
อืม
อืออยู่นี่บ่มีบ่มีสามารถเฮ็ดได้
อืม
เพิ่นว่านั่น
มันกวดมันบ่จะแจ้งเพิ่นว่า
ว่าพืชผลกวดมานั่น
โอเค
เพิ่นว่า
บ่ตรง
โอเค
เออ
กัน
จ้ะเนาะ
นี่แหละ
ผลกวดมานั่นบ่ตรงกันจักอย่างก็บ่จักความเฮ็ด
เพิ่นแนะนำให้ไปวังใหญ่พู้น
เพิ่นแนะนำให้ไปบ่อนใหญ่
วังสุดเพิ่นน่ะ
อืม
ไปบ่อนชุดเพิ่นว่านั่นไปบ่อนใหญ่
อืม อือๆๆ
แต่บ่มีเงินยังมีเงินมีคำ
อืมอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสิอั่นมอบเงินให้จำนวนหนึ่งก่อนเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะให้อั่นเอื้อยไว้ซื้อหื้อซื้อยาหั้นแหละไปก่อนเนาะก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางประเทศ ยู เอส เอ พู้นแหละเด้อเพิ่นฝากมาให้ว่าซั้นจำนวนหนึ่งก็เอาไว้ช่วยเหลือผู้ที่แบบทุกข์ยากนี่แหละแล้วก็คือเจ็บป่วยนี่ก็ก็คือช่วยได้เนาะ
อืม
จำนวนเงินก็เป็นจำนวนหนึ่งแสนเนาะอะเอื้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อ
สาธุให้อยู่ดีมีแรงให้นั่นให้เจ็บให้ปวดอยู่ดีมีแรงแหละเพราะนั่นให้เจ็บให้ปวดให้
อืม อืม ผู้ใหญ่ใจดีหั้นติ
นั่นดีๆเลยเด้อสาธุ
อืม
ให้มั่นยืนได้อ่าสาธุ
โดยโดย
อืม
อ่ะเราก็สิ
เป็นนำพยาธิโรคามันยากจะไปกวดไปหยังก็บ่จักความเฮ็ด
ก็ให้ โดยโดย
แต่นอนแต่นอนพังเบิ่งพังหมดพังบ่เป็นพยาธิตัวเองบ่เจ็บ
โอเคเนาะซั้นเนาะ
นอนไปเรื่อยๆแม่น
ก็ขอให้หายไวเด้อเอื้อยเด้อ
อืม
โดยโดยโดย
สาธุ
พ่อพี่น้องเนาะเราก็ทำเราก็ถามเพิ่นเพิ่นเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเพิ่นเล่าสู่ฟังหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ว่าไปหาหมอหลายแล้วเพิ่นว่าเนาะไปหาหมอหลายโรงหมอแล้วเนาะก็ยังเหลือแต่เวียงเพิ่นว่า
อืม อืมไปเวียง
ยังที่ยังบ่ได้ขึ้นไปเนาะก็ว่าบ่มีเงินขึ้นไปเพิ่นว่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิอำลาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะก็ติดต่อมาหาบ่แสนทางเฟซทาง LINE ได้เนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิอำลาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี